ก็โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมพอนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเปซเหมือนเดิมนั่นแหละ ช่วงนี้ก็อย่าลงคลิปหน่อยละกัน <laughs> เพราะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำก็อัดคลิปลงเล่นเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสมัคร konami เนี่ย สอนสมัคร konami นะสอนสมัคร konami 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 เพื่อจะได้รับทอง 250 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดเขาเรียกว่าอะไรอะรวมตอนนี้นะครับ ผมมีประมาณ 300 ถ้าเกิดผมสมัครด้วยผมจะมีประมาณ 300 กว่า เหรียญ แล้วก็ เน็ต งั้นเราไปเจอกันตอนเน็ตมานะครับ มันมาอีกแล้ว มันมาแล้ว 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 เนี่ยครับ อย่างแรกเรากดไปที่ Extra นะครับ แล้วกดไปที่ Support นะครับ กดไปที่ Link Data นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกว่าจะใช้ Google Play แต่ Google Play ก็จะไม่ได้รับอะไรนะครับ แนะนำให้เป็น Konami ID นะครับ อันล่างเนาะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็กดทุกครั้งไปเลย นี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้ รอมันโหลดนะครับ นี่ครับ พอขึ้นอย่างนี้ให้กดไปอันสีฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าวันเกิดอะเราไม่จำเป็นต้องใส่ตรงก็ได้ครับ ใส่ไปมั่วๆเลย ใส่แบบ แต่ต้องปีแบบ ผมแนะนำให้เป็น 200 นะครับ อีเมลนี่ผม แล้วก็มันจะเป็นหน้า มันจะให้ใส่เขาเรียกอะไรอะ password นะครับ ก็ให้ใส่ไปเลยครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่อยากใส่ให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเห็นเนาะ แล้วก็รอเขาเรียกอะไร โค้ดมันส่งมานะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บ แล้วก็ให้เรามารอตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น เอาเมื่อกี้กูพูดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมาเลย เนี่ยมันจะขึ้นมาแล้ว เราก็เป็น 370405 นะครับ มันจะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วกด next ไปเลยครับ นี่มันก็จะบอกว่าขออนุญาตเปิด เรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวผมขึ้นภาพเขาเรียกอะไรอะ ภาพเวลาใส่รหัสนะครับ เผื่อไม่รู้ เดี๋ยวผมขึ้นให้เนาะ นี่มันก็จะค้างอย่างนี้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ ดูเน็ตด้วยครับ ดูเน็ตด้วย เป็นไงครับ เน็ตบ้านผมเวอร์เกิน 2 ขีดแล้ว 2 ขีดแล้ว เน็ตมันจะดีให้ไหมเนี่ย งั้นตัดไปตอนที่แม่งเน็ตมาเลยแล้วกัน แล้วก็ดูนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะมี มันจะมีคำ มันจะเขาเรียกอะไรอะติ๊กถูกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยก็คือถูกแล้วก็มึงทำเสร็จแล้วเออ โอ้ยเสียงเพลงเบื่อว่ะ แป๊บหนึ่งนะ ปิดเสียงเพลงปิดอะไรแม่งหมดเลย เจอกู <laughs> ผมไม่ชอบเสียงเพลงอ่ะ มันน่ารำคาญเกินไป แล้วมันก็จะแบบคลิปที่เราแม่งไม่ได้ยินเสียงเราก็กดเข้าไปที่ Clubhouse เลยเนี่ยมันจะขึ้นแหละ ไม่300ขาดอีก10 บาทไอ้เฮ้ยขาดอีกแค่10 บาทเองอ่ะไอ้10 บาทมันไม่ได้หรอ มี10 บาทให้ผมไหมครับ ไป สุ่มไปสุ่มเดี๋ยวผมขอลอง สุ่มไอคอยสักหน่อยแล้วกันสักตัวหนึ่งเผื่อได้ไอคอยไง มันจะยากหน่อยแต่ผมขอใช้สูตรผมแล้วกัน อยากจะโม้สูตรเท่าไหร่ คือบอกว่าไอตัวนั่นน่ะ ตัว AMF อะแต่ไม่ใช่อัน ไอตัว AMF ที่ผมเพิ่งกดไปเมื่อกี้นั่นแหละดีมากผมคิดว่านะ มันยิงฟรีคิกโค้งนี่แล้วก็กองหน้าก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้ก็ มันก็ดีนะ แต่ผมรู้สึกว่า มันโยนบอลดีเฉยแต่มันวิ่งไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันยังวิ่งไม่เร็วพอ ผมคิดว่าพี่หน้ากากของเรายัง ดีกว่า ได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้ ไม่ได้ โอ้ยแม่งเอ้ยท้อเลยว่า อังกฤษว่ะทุกคน โอ้ยเบอร์6ใครว่าบอลทองโคตรกาก มึงใครเนี่ย ได้อยู่มั้งซานเชสอะไรเนี่ยกองหลังด้วยดีดีดีอยู่ดีอยู่ มั้งนะ รอนมาเลยแล้วกัน กลับมาแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> ผมว่าเราสุ่มฟีเจอร์ดีกว่าไหม หรือสุ่มไอคอนดี ฟีเจอร์แหละดีละ <laughs> มาดูกันเราจะได้ใคร เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้โหผมว่าซ้ำ เฮ้ย เออว่ะซ้ำ เปล่าวะ โมราต้า ใช่ป่ะโมราต้าซ้ำนะ จำไม่ได้หรอกคนนี้ซ้ำไหมวะทุกคน ซ้ำปะ ไปดูก่อนจำไม่ได้แล้วอะ นี่ผมหล่อนเอ้ยเดี๋ยวกดนี่ไม่เอาไม่เอาแทงใจกูเกิน ใช่เหรอ ไม่ผมมีแล้วนะ โอเคไม่มีมา ดีกว่าเยอะ ปรับไอ้ตัวนี้เป็น SS ก่อน จะเอาพี่คนนั้นเข้ามาเพราะพี่เขาวิ่งเร็วดิ ผมชอบเขา and the seal and the สุด ไม่ใจร้ายเลยมั้ง หนูทา เออ รู้งี้ซื้อแบบเฮ้ยเปลี่ยนแผนเป็นแผนหน้าคู่ดีกว่านะ เฮ้ย มันมาอีกรอบว่ะทุกคน สุ่มฟีเจอร์เลยเอาให้หมดไปเลยเนาะ บอกเลยนะ ถ้าเกิดสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วมันได้ตัวซ้ำอะไม่คุ้มเลย แบบโคตรไม่คุ้มอะโคตรของโคตรไม่คุ้มเลย สุ่มทั้งหมดไปเลยเพราะมันจะเหลือ12 ชั่วโมงอะ มึงอย่าเอานะมึงอย่าเอาอิตาลีมาให้กูนะ มาให้ตัวซ้ำแม่งเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้ เนี่ยกูท้อเลยสัสเลย จะขายดีไหมว่า อ๋อ ถ้าเกิดอันนี้มันมีวิธีแก้อยู่ ผมอะนะ ก็กดไปที่ My Team นะครับ เอาเฮ้ย อ๋อ กด My Team นะครับ แล้วก็กดไปที่ Trainer นะครับ เราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็น ไก่เราก็ติ๊กอันที่มันไม่มีติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็กด แต่มันก็น่าเสียดายนะ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องทำไม่ทำ เออไม่ต้องดูครับไม่ต้อง <laughs> ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย